สัปดาห์ก่อนนะคะแอดมินเช็คข้อความที่มีคนถามมาใน TikTok นะคะว่าเออเหมือนกับ เขาถามว่าอะไรนะถ้าไม่ได้มีใบประกาศจะเปิดร้านสักได้ไหมเอออันนี้แอดมินขอเคลียร์ความเข้าใจนิดนึงเนาะว่า เวลาเราเปิดเอาคำถามแรกก่อนเวลาเราเออไม่มีใบประกาศจะเปิดร้านสักได้ไหมเคลียร์ความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะเปิดร้านสักเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างนะคะพอดีมันเป็นคำถามที่แอดมินพอจะ search Google หาแล้วก็ตอบให้เองได้เลยนะแอดมินก็เลยเข้ามาที่เว็บนี้นะคะ search หาใน Google ให้อันนี้ให้ข้อมูลอ้างอิงนิดนึงเนาะ เอส เอ็ม อี ลีดเดอร์ ดอท คอม สแลช เปิดร้านสักเขาก็เขียนเป็นบทความเอาไว้อะค่ะเออคร่าวๆว่าแบบขั้นตอนการเปิดร้านสักต้องรู้ข้อปฏิบัติอะไรบ้างเนาะ ก็คืออย่างแรกเลยใช่คุณจะเปิดร้านสักเนี่ยคุณต้องมีสิ่งนี้ค่ะใบประกอบอ่าใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเดี๋ยวถ้า แอดมินไปขุดของ Click Art เดี๋ยวไปเอามาให้ดูเหมือนมันจะมีแหละแต่แอดมินต้องไปขุดไฟล์นิดนึงเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาลงไว้ให้เราไหมนะ เออแล้วก็อันนี้นะคะหลักฐานที่ต้องใช้เวลาไปเปิดร้านสักนะคะก็ค่อยๆดูไปทีละข้อค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสำเนาบัตรประชาเอ่อบัตรประชาชนนะคะและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประกอบการสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้จัดการสำเนาทะเบียนบ้านที่ตั้งสถานประกอบการก็คือตั้งที่ไหนก็คือเอ่อสำเนาทะเบียนบ้านที่นั่น สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างอาคารนะคะหรือหลักฐานที่ใช้แสดงว่าที่ตั้งสถานประกอบการสามารถใช้ประกอบกิจการโดยถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารนะคะ หนังสือยินยอมให้ใช้อาคารหรือสำเนาหนังสือสัญญาเช่าจากเจ้าของอาคารนะคะ หนังสือมอบอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจใบอนุญาตจากส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องวงเล็บเขาใช้วงเล็บนะถ้ามีแล้วก็คือแบบพอไปขอยื่นเนี่ยสักพักก็เดี๋ยวจะมีหน่วยงานจาก ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาเข้ามาตรวจสอบสถานที่แล้วก็ดูว่าเออเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมตามเอ่ออะไรเนี่ยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่ผู้ขออนุญาตต้องปฏิบัติก็จะมีในเรื่องของการทำทุกอย่างให้สอดคล้องไปกับพรบสาธารณสุขสองห้าสามห้านะคะนี่แอดมินรบกวนไปเปิดศึกษาเอาเองนะคะเพราะว่าแอดมินจะตอบคำถามเดี๋ยวมันจะยาวยาวมากยาวจริงๆยาวแบบยาวไม่มีกำหนด เนี่ยก็ประมาณนี้ก็คือหลักๆเน้นทำตามกฎหมายที่ที่กำหนดให้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องใบประกาศนะคะ จะบอกว่าไม่มีสามารถเปิดร้านได้ไหมบอกเปิดได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็เปิดกันมาเยอะแยะมากมายไก่กอง มันเหมือนมันเป็นขั้นตอนที่จะต้องไปติดต่อทางหน่วยงานราชการเอาเองมากกว่าค่ะ ส่วนใบประกาศเหมือนมีไว้เพื่ออ่ะอาจจะยื่นไปเพิ่มเวลาขอใบเออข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 ออะไรอ่ะขออนุญาตจากทางราชการแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายขึ้น เท่านั้นเองมันแค่ช่วยให้ง่ายขึ้นหนึ่งนะใบประกาศสองคือสมมุติว่าเรามีรูปรับใบประกาศเนี้ยถ่ายไว้แล้วเอาลงโซเชียลมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับหลักฐานที่มันมีอยู่จริงว่าเออเราเรียนจบหลักสูตรนี้ไปแล้ว มีการรับรองจากที่นี่ที่นี่ไปแล้ว มันเป็นในเรื่องของเทคนิคการตลาดแบบจิตวิทยามากกว่าค่ะ มันเหมือนกับว่า สมมุติถ้าคุณเป็นคนที่พูดน้อย ไม่ได้อยากพูดว่าเฮ้ยค่ะแม่งเป็นช่างสักที่แบบ เก่งมากที่สุดในปัตตภีอะไรอย่างเงี้ย ให้คนเขารู้สึกหมั่นไส้อ่ะ เออ ใบประกาศเลยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการโชว์ให้คนอื่นเขาเห็นว่าเฮ้ยเราก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมานะ เราก็เหมือนกับเราก็เหมือนกับเราเป็นศิษย์มีครู ที่รับการรับรองจากสำนักนี้เท่านั้นแล้วนะ ก็คือสำนัก Click Art Tattoo นั่นเองค่ะ เออ แล้วก็คือแบบลูกค้าสมมติลูกค้าสงสัย เอ๊ะสำนัก Click Art Tattoo เนี่ย เป็นสำนักแบบไหนสอนสอนคนจบมายังไง มีเว็บไซต์ไหมอ่ะ คือเรา เรามีเว็บไซต์ส่วนกลางให้ลูกค้าได้เช็คอยู่แล้วว่า เออ เราสอนนักเรียนไปประมาณไหน มีสื่อออนไลน์ในการเล่าเรื่องนู่นนี่นั่น อะไรพวกนี้อยู่แล้ว คือเรามีส่วนกลางที่แบบ support ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็คือแบบพอเขามอง พอเขาแบบตรวจสอบไปถึงขั้นนั้นแบบประมาณว่า เฮ้ย ช่างสักคนเนี้ย เออ มีใบประกาศของ King Art Tattoo นะ นู่นนี่นี่นั่น มันก็จะแบบ เออ มันเกิดความน่าเชื่อถือเลยที่คุณไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอก็เท่านั้นเอง เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของประตูโอกาสค่ะ เป็นหลักของจิตวิทยามากกว่าที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความน่าเชื่อถือโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพูดเยอะเจ็บคอนะคะ อันนี้คือปอ อันนี้คือแอดมินปอนะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับใบประกาศให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถตอบได้ค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเอ่อการตลาดนิดนึง อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดสมมติทุกคนถามมาเป็นคำถามที่เกี่ยวกับเชิงเทคนิคเนี่ย เดี๋ยว ปออาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าปออาจจะต้องให้ครูเขาเป็นคนช่วยอัดคลิปตอบอะค่ะ ช่องนี้อาจจะช้านิดนึงนะ ต้องขอโทษด้วยในความล่าช้านี้นะคะ ทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีคำถามมากมายที่อยากถามแอดมินกันเนาะ สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายจ้า